วันนี้เราจะมาทำกับข้าวตอนเย็นทานกันนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำผัดกระเพราหมูนะคะ เราก็โขลกพริกเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราก็เตรียมหมูมาผัดใส่ มาผัดใส่กับพริกนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงตามชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันผัดหมูให้เข้ากันกับพริกนะคะ ให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ ทุกคน เราก็ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ ใส่ไปเลยนะคะ ทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็ใส่กะเพราลงไปนะคะ ทุกคน หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผัดกะเพราคลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของผัดกะเพราหมูในวันนี้นะคะ